ภัยพันนี องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว และศูนย์อนุ แล้ว จึงขอเรียนเชิญท่านมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการพัฒนาต่อยอดลายผ้าประจำจังหวัดจันทบุรี
20 ต้นก็เป็นราคาเป็นเงินเป็นทองหมดทางอีสานนะที่บอกว่ากราบเรียนว่ายังไงนะครับก็กราบเรียนว่า พื้นที่เราในเกษตรธรรมเนี่ยมีครับเรียนท่านวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรีกลุ่มสตรีทอเสื่อกกบ้านเสม็ดงามสื่อมวลชนและครับเชิญท่านประธานท่านนั่งก่อนก็ได้ครับเชิญนะไปท่านนั่งไง หมอนะครับอนาคตประธานหอการค้าจังหวัดจันทบุรีนะครับก็เรียนว่า แค่ภูมิประเทศภูมิอากาศก็ต่างกันแล้วอีสานมาเนี่ยฝนตกฤดูตามฤดูกาลมั่งไม่ตกตามฤดูกาลมั่งร้อนมากๆนะครับเลยใช่ไหม ฮะ รู้ไหมทำไมเสือจันทบุรีถึงดัง ฮะทอแล้วนุ่ม มันก็จริงหมดนะฮะแต่เขาบอกอันหนึ่งของมันไม่เค็มมันไม่จืดมันน้ำก่อยทำให้กกมันเนี่ยมันเหนียวและนุ่ม เสือหน้ากุ้งนากุ้งบุกใช่ไหม ไม่เป็นไรถึงบอกว่ากราบเรียนว่าเอกลักษณ์
วัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรีนะคะ ได้มอบของที่ระลึกให้กับท่านผู้ว่า
ชมนิทรรศการนะคะ แล้วก็ได้เยี่ยมชมให้กำลังใจแม่ครูของเรานะคะ
ที่หมดครับที่เห็นทั้งสมุดครับที่หมดแค่เกี่ยวกับงานที่เสียด้วย ว่า accessory ข้างในเนี่ยมันน่าไปลองไปลอกแบบเขามาเลยไอ้พวก Samsonite ไอ้พวกกระเป๋าดีๆที่มันมีบอกพวกใส่ถูกไหมนี่ผมที่บอกว่าเนี่ยก็ต้องไปก๊อปไอ้พวกกระเป๋าดังๆเลย accessory ข้างในไอ้ แล้วแต่ก็นี่เชิญมาด้วยกัน อย่างเงี้ยผมว่ามันต้องขาย accessory จริงๆ
ท่านกำลังมาดูแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ทุกท่านเหล่านี้ล้วนเป็นผู้